นะคะก็จริงๆแล้วเนี่ยต้องต้อง กลับเรียนอย่างนี้นะคะว่าสิ่งที่ท่านรัฐมนตรีพูดเนี่ยเราก็เราก็ได้มีนโยบายในการที่จะต้องมีการทำทั้ง rebrand reboot แล้วก็แล้วก็ rebound back การกลับมาของเที่ยวชาวต่างชาติมากเราก็มีขึ้นมาว่าเอ๊ะแล้วตอนนี้ถ้าเราจะเอาความสวยงามของท้องทะเลขึ้นมาอยู่บนลูมิน่าเราต้องการที่จะแสดงให้เห็นความสวยงามของของสิ่งที่อยู่ใต้ทะเลซึ่งสวยมากๆที่จะกลับเข้ามาเมื่อถึง season ในการดำน้ำตอนนี้ถ้า season ดำน้ำใกล้จะหมดไปแต่เราก็เอาสิ่งที่อยู่ใต้
กับพี่น้องประชาชนเดินหน้าไปได้ด้วยดีครับ เรื่องของการควบคุมโรคตัวเลขของเราวันนี้ซึ่งตอนนี้ก็มีนักท่องเที่ยวให้ความสนใจไปที่จังหวัดภูเก็ตมากขึ้นเรื่อยๆ เรามีกิจกรรมที่พื้นที่ตลอด และพองานนี้ที่ทางทททจะลงไป ช่วยสนับสนุนการจังหวัดเนี่ยก็จะ
นะครับ เนื้อสีเหลืองทอง รสหวานมัน เส้นใยละเอียด และมีเดียวไม่เหมือนใคร นะครับ แล้วก็กิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ถึงวันที่ สิบสอง มิถุนายน
แต่ช่วยผลักดันในเรื่องของ Sandbox ร่วมกันกับทางททท การท่อง
ยี่สิบถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคม และปิดท้ายที่จังหวัดพังงาครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด ได้รับชมได้ถ่ายรูปได้ enjoy กันอย่างใกล้ชิด
ให้ท่านพูดถึงงานในวันนี้หน่อยครับผม
ครับ ก็จากต้องบอกว่าเป็นนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับว่า จากการที่ประเทศไทยเรา เจอกับการแพร่ระบาดของ ไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า นะครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมาตั้งแต่ต้นปีนะครับ หลังจากนั้นมาก็ผมคิดว่าภาคการท่องเที่ยว ของเราก็คือประสบ กับภาวะวิกฤตที่ไม่เคยเจอมา โดยเฉพาะ ใน เมืองท่องเที่ยวต่างๆที่เป็นเมืองหลัก ยกตัวอย่างกรุงเทพมหานคร ชลบุรี เชียงใหม่ กระบี่ พังงา ภูเก็ต และก็สุราษฎร์ที่สมุยพังงาเก่าเต่า ซึ่งในจังหวัดที่ผมกล่าวมานี้ก็คือเป็น ผู้นำรายได้ โดยหลักใหญ่เลยเข้าสู่ประเทศ โดยนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศ แล้วก็นักท่องเที่ยวชาวไทย ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เรามีรายได้จากการท่องเที่ยว ประมาณ สามล้านล้านบาท นะครับ หลังจากนั้นมาเราก็ แทบจะไม่มีรายได้เข้ามาเลยตลอดระยะเวลา สอง ปีกว่า ซึ่งถึงขณะนี้ผมคิดว่าก็เป็นนิมิตหมาย โดยท่านนายกรัฐมนตรี ได้มีดำริ ให้เปิดภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราก็ได้เรียนรู้ว่าการเปิดภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เนี่ยเป็นอย่างไร โดย หัวเรี่ยวหัวแรงหลักของเราก็คือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตคือท่านณรงค์ซิ่วนะครับ ซึ่งพวกเราได้ต่อสู้กันมาโดยจังหวัดกระบี่ กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย พวกเราร่วมต่อสู้กันมา จนถึงขณะนี้หลังจาก ผ่านภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ไปแล้วก็เข้ามาสู่ระยะหนึ่งก็คือ Test and Go ในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงขณะนี้ แล้วก็ในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมอีกเช่นกันใน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้ปลด ล็อกคือยกเลิก Test and Go เหลือไว้เพียง Thailand Pass ซึ่งพวกเราคงทราบดีแล้วว่านักท่องเที่ยว ที่ได้ฉีดวัคซีนครบโดส สามารถเข้าประเทศไทยโดยไม่ต้อง อาร์ ที พี ซี อาร์ ขอให้มี ผล เอ ที เค เข้ามาเป็นอันว่าใช้ได้นะครับ ซึ่งผมคิดว่าถึงเวลาแล้วเนี่ย ที่เราจะทำอย่างไรในการ ฟื้นการท่องเที่ยวให้เร็วที่สุด ก็การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็รับหน้าที่ไปนะครับ โดยการดำริของท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่าต้องหาวิธีจัดกิจกรรม จัดอีเวนต์ต่างๆ โดยเฉพาะในเมืองท่องเที่ยวหลัก โดยเฉพาะก็คือภูเก็ต พังงา กระบี่ แล้วก็สมุยพังงาเต่า ก็เป็นที่มาของ โครงการ Aqua Lumina ซึ่งเราจะเริ่มการจัด ในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม จนถึงวันที่ สิบสอง มิถุนายน ตลอดระยะเวลาเกือบเดือนนะครับ ซึ่งเราจะจัดเริ่มจากจังหวัดกระบี่ไปก่อน ก็คือเริ่มวันที่ สิบสี่ ส่วนจังหวัดภูเก็ตและพังงาผมจำมันยักจำไม่ได้นะฮะ ให้ไปติดตามเองแล้วกันว่าเขาเริ่มวันที่เท่าไหร่นะครับ แต่ที่สำคัญที่สุด ถึงแม้ว่า ช่วงนี้จะเป็นฤดูมรสุมของฝั่งอันดามัน แต่ก็ยังไม่ได้มีมรสุมจัด แต่ถ้าใครที่เป็นนักเซิร์ฟก็เชิญชวน ความท้าทายของคลื่นก็เริ่มจะให้เราได้เห็น ในแต่ละวันก็อาจจะช่วงเย็นๆเราจะได้เห็นคลื่น แต่ช่วงเช้าอาจจะไม่มีคลื่นนะครับ แต่สำคัญที่สุด เราได้ยกสิ่งอะไรที่เป็นใต้ทะเลเนี่ยขึ้นมาไว้บนบก ไม่ว่าจะกระบี่ ภูเก็ตหรือพังงา เราก็เอาสิ่งที่สวยงาม เอามาจำลองไว้บนบก มาฉายเป็น แสง สี ต่างๆเนี่ย ให้เราได้ชมได้ดู เพราะฉะนั้นผมก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องคนไทยนะครับ ให้ไปเที่ยวจังหวัด ทั้งสามนี้ ว่า วันนี้เป็นโอกาส แล้วก็ค่าใช้จ่ายก็ยังไม่ได้สูงมาก ค่าโรงแรม ค่าที่พัก ค่าอาหาร ที่ในอดีตอาจจะสูง แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้สูง นะครับ ก็ขอเชิญชวน และถ้าหากว่ามีเพื่อนๆที่เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศ ที่เข้ามาเที่ยวในเมืองไทยแล้ว ก็บอกเลยเชิญชวนเลยครับ ให้ไปเที่ยวในสามจังหวัดในช่วงนี้ ซึ่งเราจะได้เห็นสิ่งสวยๆงามๆ สิ่งแปลกๆใหม่ๆ แล้วก็มีการจัดกิจกรรม เราจะได้เห็นร้านค้าต่างๆ โดยเฉพาะเรื่องอาหารท้องถิ่น ว่าในแต่ละจังหวัดนี้มีอาหารท้องถิ่นหลักเรื่องอะไรบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอเชิญชวนนะครับ ยังไงใครที่ ยังไม่ได้เดินทางไปจังหวัด ภูเก็ตกระบี่พังงา ก็ขอเชิญชวนครับ โอกาสมาถึงแล้ว ก็อยากจะ เชิญให้พวกเรา ได้ไปร่วมสนุก แล้วก็เชิญไปลองท่องเที่ยวว่าในฤดูมรสุมเนี่ย อันดามันมีอะไรที่สวยงาม แต่ก็ไม่ได้ว่าเป็นมรสุมตลอดทั้งวัน ช่วงเช้าผมเชื่อว่าไม่มีลมเราสามารถลงเล่นน้ำทะเลได้ แต่ถ้าช่วงเย็นมีคลื่นมันมากๆ ก็ขอเชิญชวน นักเซิร์ฟทั้งหลายเนี่ย ไปลอง ดูซิว่าคลื่นฝั่งอันดามันเราสวยงามขนาดไหนครับ